เจาะชิ้นเนื้อตรวจมะเร็งปอด โดยไม่ต้องผ่าตัดด้วยเทคโนโลยี EBUS ต้องทำยังไง วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังครับ รู้ไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ก็สามารถตรวจวินิจฉัยมะเร็งปอดได้ ปัจจุบันนะครับเรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า EBUS นะครับซึ่งเป็นการส่องกล้องร่วมกับการทำอัลตราซาวด์หลอดลมนะครับเพื่อใช้ในการตรวจชิ้นเนื้อ แล้วก็วินิจฉัยมะเร็งปอดนะครับ โดยการส่องกล้องเนี่ยจะเข้าไปดูก้อนที่ปอดแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองภายในปอดนะครับ และสามารถตรวจชิ้นเนื้อไปพร้อมๆกันได้ โดยไม่ต้องผ่าตัดครับข้อดีของ EBUS นะครับ EBUS เป็นการส่องกล้องหลอดลม โดยไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ครับ นอกจากนี้ EBUS เนี่ยได้นำอัลตราซาวด์มาใช้ร่วมกับการส่องกล้องครับทำให้ได้ผลชิ้นเนื้อออกมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำครับ สุดท้ายนี้หากใครมีอาการไอเรื้อรัง ไอมีเสมหะมีเลือดปน หรือตรวจพบก้อนจากการทำเอ็กซเรย์อย่ารอให้สายเกินไปครับ ตรวจด้วย EBUS เพื่อหาคำตอบ และจะได้รักษาได้อย่างทันเวลาครับ